ในช่วงปีพ.ศ. 2470 สมัยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย ยังเป็นป่าเป็นเขา ป่าไม้ก็เป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ สัตว์ใหญ่พวกเสือพวกช้างเก้งกวางก็ยังมีมากมาย หมู่บ้านไหนที่อยู่ติดชายป่าก็ยังมีข่าวว่ามีเสือมาฆ่าเอาวัวเอาควายของชาวบ้านโน้นไปกินของชาวบ้านนี้ไปกินอยู่เรื่อยๆนั่นแสดงถึงว่าป่าไม้ยังมีความอุดมสมบูรณ์มากในสมัยนั้น ในเรื่องของพระธุดงค์กรรมฐานที่พวกท่านเดินจาริกธุดงค์ผ่านไปรวมทั้งสถานที่ที่พวกท่านพักปฏิบัติธรรมนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเป็นเขาเป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และพวกท่านก็มักจะได้พบเห็นสัตว์ป่าเหล่านั้นอยู่เสมอเช่นเดียวกัน พอเวลาผ่านไปไม่กี่สิบปีป่าไม้ต้นไม้ก็ถูกทำลายไปหมดสิ้นเหลือเป็นหย่อมๆโดยเฉพาะสัตว์ป่าพวกเสือพวกเก้งกวางนั้นแทบจะไม่มีให้เห็นกันแล้ว นอกจากว่าจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบางแห่งเท่านั้น ตามประวัติของหลวงปู่ชอบฐานะสโมซึ่งท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกองค์หนึ่ง ที่ท่านมักจะเดินจาริกธุดงค์ผ่านไปพักปักกลดตามป่าตามเขา ประสบการณ์ของท่านนั้นก็มักจะเกี่ยวข้องกับป่ากับสัตว์ป่า พวกเสือพวกช้างรวมทั้งสิ่งลึกลับลี้ลับต่างๆที่อยู่ในป่าด้วย ในช่วงปีพ.ศ. 2473 ตอนหลวงปู่ชอบท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มอายุ 29 ปี 6 พรรษา ท่านพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าหนองวัวซอ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี กับหลวงปู่ขาวอนาลโยและหลวงปู่หลุยจันทสาโรซึ่งเป็นสาธมิกของท่าน หลังจากนั้นพอถึงการออกพรรษาแล้วหลวงปู่ชอบ ท่านได้เดินธุดงค์ออกจากวัดป่าหนองวัวซอ ไปพักจำพรรษาที่วัดป่าบ้านเหล่างา ซึ่งอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น ปัจจุบันก็คือวัดป่าวิเวกธรรมวิทยาราม แต่ก่อนนั้นวัดป่าบ้านเหล่างาเคยเป็นป่าช้ามาก่อน หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมท่านได้มาตั้งเป็นสำนักสงฆ์บ้านเหล่างา เพื่อเผยแผ่ธรรมะโปรดประชาชนชาวขอนแก่นซึ่งสำนักสงฆ์บ้านเหล่างาเป็นศูนย์รวมของพระป่ากรรมฐานลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เปรียบเสมือนเป็นศูนย์บัญชาการ กองทัพธรรมในสมัยนั้นก็ว่าได้ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมกับพระน้องชายของท่าน ก็คือหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล เป็นเสมือนสองแม่ทัพใหญ่ของกองทัพธรรม ทำหน้าที่ปกครองพระเณรในสายพระกรรมฐาน พวกท่านได้เผยแผ่ธรรมะสู่ประชาชนชาวบ้าน แทนองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ ที่ท่านปลีกตัวออกจากหมู่คณะไปแสวงหาความวิเวกในทางภาคเหนือ เป็นเวลานานถึง 12 ปี เหตุการณ์ในช่วงนั้นหลวงปู่สิงห์ท่านได้รับมอบหมายจากหลวงปู่มั่นให้ปกครองพระเณร ดูแลพระเณรในสายพระกรรมฐาน จัดตั้งกองทัพธรรมสั่งสอนประชาชนชาวบ้าน ให้เลิกนับถือภูตผีปีศาจ เลิกนับถือผีปู่ตา ให้เลิกนับถือไสยศาสตร์ และให้รู้จักธรรมะของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง หลวงปู่ชอบท่านได้มาพักอยู่ที่วัดป่าบ้านเหล่างา กับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม และติดตามหลวงปู่สิงห์มาที่วัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งต่อมาวัดป่าสาลวันได้กลายเป็นศูนย์รวมของพระกรรมฐาน เพื่อเผยแผ่ธรรมะ เผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาสู่ประชาชน และต่อมาพระป่ากรรมฐานคณะของหลวงปู่สิงห์ได้กระจายกันไปตั้งวัดโดยรอบของวัดป่าสาลวันในเขตอำเภอใกล้เคียง และในระหว่างนี้หลวงปู่ชอบฐานะสโม ท่านได้ปลีกตัวออกจากหมู่คณะไปหาที่พักปฏิบัติธรรมในป่าลึกเพียงลำพังองค์เดียว เพราะท่านเป็นคนชอบสันโดษ เป็นคนเงียบขรึมพูดน้อย ไม่ชอบเกี่ยวข้องกับหมู่คณะ และประชาชนชาวบ้านเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ชอบท่านเห็นประโยชน์ของการเข้าไปพักในป่าอันเงียบสงบ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมภาวนาของท่าน และเป็นประโยชน์สำหรับเหล่ากายทิพย์ ต่างภพต่างภูมิที่สายตาของมนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นได้ จะได้รับกระแสธรรมจากองค์ท่านด้วย คือในระหว่างที่หมู่คณะออกเผยแผ่ธรรมะสู่ประชาชนชาวบ้านนั้น หลวงปู่ชอบท่านก็เมตตาอนุเคราะห์เทศนาอบรม พวกเหล่าเทวดาในป่าลึกนั่นเอง หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าในระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึกนั้น ก็มักจะมีพวกกายทิพย์พวกเทวดามาอาราธนานิมนต์ท่านให้อยู่โปรดพวกเขา แม้แต่เสียงของท่านสวดมนต์ภาวนา ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื่นรื่นรมย์ต่อพวกกายทิพย์เหล่านั้น แทบไม่เว้นแต่ละคืนจะมีพวกภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาอินพรหม ยักษ์พญานาคมากราบไหว้ขอฟังธรรมจากท่านเสมอ หลวงปู่ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดฟังว่า เทวดามาเยี่ยมฟังธรรมจากท่านเกือบทุกคืน มีจำนวนมากบ้างน้อยบ้าง ในเรื่องของการเทศนาโปรดพวกเหล่ากายทิพย์นี้ ความเป็นจริงหลวงปู่ชอบท่านได้เทศโปรดมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นสมณเณรแล้ว ดังนั้นพวกที่ได้รับความเมตตาจากท่าน จึงมีความเลื่อมใสเคารพศรัทธาเทิดทูนบูชาท่านเป็นอย่างยิ่ง เมื่อยามท่านติดขัดหรือมีอุปสรรคอะไร เทวดาผู้ห้อมล้อมก็อารักขาดูแลท่าน พยายามปัดเป่าคลี่คลายปัญหาให้ท่านอย่างน่าอัศจรรย์ ดังคำที่หลวงปู่เทศเทศลังสี ท่านกล่าวยกย่องหลวงปู่ชอบว่า ท่านเป็นพระผู้เป็นที่รักของทวยเทพ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ท่านเล่าถึงหลวงปู่ชอบว่า หลวงปู่ชอบนั้นท่านหวุดหวิดต่อชีวิตมาหลายครั้ง เผชิญเสือมาก็หลายครั้ง ต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับกุฏิจนแหลกละเอียด ก็มีเทวดาบันดาลให้รอดพ้นมาได้ ครั้งนี้ก็หวุดหวิดเหมือนกัน คือในวันนั้นท่านเดินธุดงค์ลงมาจากภูเขาลูกหนึ่ง พอมาถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่งก็เป็นเวลาค่ำมืดพอดี ท่านจึงเลือกเอาป่าใหญ่แห่งนั้นพักปักกลด พอตกกลางคืนเวลาประมาณ3 ทุ่ม ได้เกิดฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทั้งลูกเห็บเม็ดโตๆก็ตกลงมาพร้อมกัน ท่านก็หาทางหลบหลีก แต่หลบหลีกยังไงก็หลบหลีกไม่ได้ ท่านจำต้องยืนพิงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งด้วยความจำเป็น ในขณะนั้นท่านมองไม่เห็นอะไร เพราะฝนตกหนักมาก ลูกเห็บก็ตกลงพื้น ราวกับว่ามีใครหว่านก้อนหินลงมาจากภูเขา ทั้งลมพายุใหญ่ก็โหมกระหน่ำพัดต้นไม้ราวกับจะถอนรากถอนโคน หลวงปู่ชอบท่านต้องยืนเปียกฝนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น มือข้างหนึ่งถือกลดกางไว้อย่างทุลักทุเล บ่าข้างหนึ่งสะพายบาตร ท่านยืนเปียกฝนหนาวตัวสั่นอยู่อย่างนั้น เหมือนลูกนกถูกฝนอย่างไม่นึกไม่ฝัน และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในขณะที่ท่านยืนหนาวสั่นอยู่นั้น ลมพายุได้โหมกระหน่ำพัดเอากิ่งไม้ใหญ่หักลงมาถูกกลดของท่านแหลกละเอียดจนหมด บาตรที่ท่านสะพายอยู่บนบ่านั้นก็หลุดกระเด็นไปคนละทิศละทาง ยังดีที่ยังมีสบงจีวรได้นุ่งห่มเพื่อปกปิดร่างกาย ท่านยืนทนหนาวอยู่อย่างนั้น บริขารชิ้นใดตกลงไปทางไหนก็ไม่ทราบ เพราะเป็นเวลากลางคืน และฝนกำลังตกหนัก พายุก็กำลังพัดโหมกระหน่ำ ตาจึงมองไม่เห็นอะไร ท่านจึงยืนหลับตาดูลมหายใจอยู่เท่านั้น ว่าลมหายใจของเราจะหยุดทำงานตอนไหน คอยวาระสุดท้ายจะมาถึง ท่านว่าความหนาวเหน็บความเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วร่างกาย ชนิดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก นึกว่าตัวเองตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เนื่องจากความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส จนหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้ในเวลานั้น ยืนนึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมครู ที่ทรงได้รับความทุกข์ทรมานยิ่งกว่าเรา ที่กำลังได้รับความทุกข์อยู่ในเวลานี้มากมาย พระองค์ท่านไม่เห็นเป็นอะไร ยังรอดพ้นอันตรายทั้งหลาย จนได้ตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดา ส่วนเรามีทุกข์บ้าง ชั่วระยะเวลาที่ฝนตกเท่านั้น ถ้าทนไม่ไหวก็ควรไปตายเสีย อย่าเสียดายชีวิตเลย หลังจากฝนตกอยู่นานประมาณ2 ชั่วโมงเศษ ฝนและลมพายุจึงสงบลง หลวงปู่ชอบท่านว่าพอพายุฝนหยุดจึงพอมีลมหายใจคืนมาบ้าง ทีแรกก็นึกว่าตายไปกับลมพายุและลูกเห็บแล้ว ในคืนนั้นหลวงปู่ชอบท่านไม่ได้พักหลับนอนทั้งคืน ท่านทั้งยืนทั้งนั่งตัวสั่นจนสว่างเป็นที่น่าสงสารมาก ท่านเล่าว่าในระหว่างที่ลมพายุพัดอยู่นั้น บังเอิญมีงูสามเหลี่ยมตัวหนึ่ง มันเลื้อยเข้ามาหาท่าน ไล่ก็ไม่ยอมหนี มันเลื้อยมาที่เท้าของท่าน ท่านจึงก้มลงไปดูใกล้ๆ จึงได้ทราบว่า มันเป็นงูสามเหลี่ยม ท่านบอกว่าในเวลานั้นพอจะมองเห็นได้บ้าง เพราะคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย แม้จะมืดเพราะสภาพอากาศฝนตก ก็ยังพอมองเห็นได้บ้าง งูสามเหลี่ยมตัวนั้นนอกจากว่ามันจะไล่ไม่ยอมหนีแล้ว มันยังมาขดตัวอยู่ข้างๆท่านอีก ห่างออกไปจากท่านเพียงแค่ประมาณครึ่งเมตรเท่านั้น ท่านจึงคิดปลงอนิจจังว่า ตอนนี้เราก็เป็นทุกข์เต็มทนอยู่แล้ว แต่เจ้างูตัวนี้เวลาฝนตก มันคงจะนึกสนุกจึงออกไปเที่ยวหาอาหารกิน แทนที่จะไปเที่ยวหาอาหาร ทำไมจึงมานอนขดตัวอยู่ข้างเรานี่ ไล่ก็ไม่ยอมหนี หรือว่ามันจะเป็นมิตรกับเราในยามทุกข์เช่นนี้กระมัง ส่วนหลวงปู่ชอบเองท่านก็หนีไปไหนไม่ได้ เพราะฝนตกมองไม่เห็นทาง ไฟก็จุดไม่ได้ ไม้ขีดไฟเทียนไข โคมไฟที่เก็บไว้ในบาตรก็ถูกกิ่งไม้ใหญ่หักโค่นลงมาทับหลุดกระเด็นหายไปไหนก็ไม่ทราบ ดังนั้นท่านจึงจำต้องทนนั่งเฝ้างูสามเหลี่ยมตัวนั้นจนถึงสว่าง หลวงตามหาบัวท่านได้เขียนถึงการเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆนานาของเหล่าพระธุดงค์กรรมฐานว่าเรื่องของท่านหนักหนาสาหัสจริงๆ กว่าแต่ละองค์จะฝ่าฟันเอาชีวิตรอดมาได้ ดังจะเห็นได้จากกรณีของหลวงปู่ชอบเป็นตัวอย่าง ท่านว่านี่แหละชีวิตของพระธุดงค์กรรมฐาน ที่พวกท่านพยายามฝ่าฟันมาแต่ละองค์ ก่อนที่พวกท่านจะมาเป็นครูบาอาจารย์ และได้นำธรรมะมาสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ชีวิตพวกท่านเป็นมากับความทุกข์ทรมาน ดังที่พวกเราทราบกันดี แต่ถึงแม้ว่าหลวงปู่ชอบ ท่านจะได้รับความทุกข์สักปานใดก็ตาม ท่านก็ไม่ยอมลดละในการพยายามทำความเพียร ท่านนั่งทนหนาวตลอดทั้งคืน หลวงตามหาบัวท่านว่า นี่ก็คือการรบกับข้าศึกอีกวิธีหนึ่ง วิธีการนี้เรียกว่าวิธีจนตรอก หลวงปู่ชอบท่านถูกข้าศึกก็คือฝน ลมพายุพัดกระหน่ำลูกเห็บตกและกิ่งไม้หัก ตกลงมาทับบริขารของท่านจนแหลกกระจุยกระจาย ซึ่งเป็นข้าศึกชนิดแบบที่ว่า ล้อมรอบขอบชิด จนท่านหาทางออกไม่ได้ ที่เรียกว่ารบข้าศึกแบบวิธีจนตรอก ตัวท่านเองเกือบตายแต่ก็ยังผ่านพ้นมาได้ นับได้ว่ายังไม่ถึงคราว และก็ผ่านมาจนได้เป็นครูบาอาจารย์ ให้อรรถให้ธรรมแก่บรรดาคณะศิษย์ในเวลาต่อมา หลวงตามหาบัวท่านได้กล่าวว่า คณะศิษย์จึงได้ฟังธรรมเดนตายจากท่าน ถ้าองค์ท่านไม่เหลือเดนมา ธรรมก็คงไม่เหลือเดนมาถึงพวกเรา เมื่อคิดดูแล้วคณะศิษย์รู้สึกจะได้เปรียบครูบาอาจารย์อยู่มาก อยู่เฉยๆก็ได้ฟังธรรม ไม่ยากไม่เย็น เหมือนผู้ขวนขวาย หลวงตามหาบัวท่านกล่าวเน้นย้ำว่า หลวงปู่ชอบนั้นท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ทุกข์มาก ทั้งเป็นทุกข์ซ้ำซาก นับตั้งแต่ที่ท่านเริ่มปฏิบัติมา ภูมิธรรมของท่านนั้นสูงมาก น่าเคารพบูชา เป็นขวัญตาขวัญใจแก่พวกเรา ท่านไม่ได้ย่อหย่อนในการทำความเพียร เพราะท่านเคยได้ผลด้วยความภาคเพียร ท่านจึงพยายามเพียรเรื่อยมา ไม่เคยเห็นผลจากความเกียจคร้านอ่อนแอ ท่านจึงไม่ยอมอ่อนแอ ท่านเคยเห็นผลในทางใด ท่านก็มักจะเพียรในทางนั้น ในช่วงปีพ.ศ. 2477 ซึ่งเป็นพรรษาที่ 10 ของท่าน หลวงปู่ชอบฐานะสโม ตอนนั้นท่านมีอายุ 33 ปี ท่านเดินจาริกธุดงค์ไปพักจำพรรษาที่ถ้ำนายม ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถ้ำแห่งนี้ได้ปรากฏให้หลวงปู่ชอบได้เห็นในนิมิตตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่สิงห์ที่วัดป่าบ้านเหล่างาในเขตจังหวัดขอนแก่น ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปพำนักที่วัดป่าสาลวัน ในจังหวัดนครราชสีมา นั่นก็คือหลวงปู่ท่านได้เห็นและรู้จักถ้ำแห่งนี้ในนิมิตก่อนที่ท่านจะเดินธุดงค์มาพบถ้ำจริงๆล่วงหน้าเป็นเวลานานถึง3 ปี หลวงปู่ชอบท่านเดินธุดงค์ออกจากจังหวัดนครราชสีมา บุกป่าฝ่าดงมุ่งหน้าขึ้นสู่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อสืบหาถ้ำนายมตามที่ปรากฏในนิมิตของท่านในครั้งนั้น หลวงปู่ชอบท่านเดินมากับตาผ้าขาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนบ้านนอกรักษาศีลแปดจัดเป็นคนที่ภาวนาเก่งผู้หนึ่ง เมื่อถึงเพชรบูรณ์ท่านก็ถามหาถ้ำนายม ก็ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จัก สุดท้ายท่านก็ค้นพบ ซึ่งเป็นถ้ำที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าในดงลึก จากหมู่บ้านป่าที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็ต้องบุกป่าไผ่อันหนาทึบเข้าไปถึง5 กิโลเมตรจึงถึงถ้ำนายม หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าตั้งแต่เห็นถ้ำมายังไม่เคยเห็นถ้ำที่ไหนใหญ่โตและงดงามเท่าถ้ำนายมแห่งนี้เลย ภายในถ้ำเป็นบริเวณกว้างใหญ่ เป็นหลืบเขาเป็นชั้นๆเป็นปล่องเปลวเพดานก็เป็นหินระย้าย้อยงดงามมาก บางตอนก็เลื่อมพรายและยิบระยับประดุจแก้วมุกดา แต่ละห้องแต่ละคูหาล้วนใหญ่โตมโหฬาร ต่อเนื่องกันไปดุจท้องพระโรงและห้องหอในปราสาทราชวัง ในบางตอนก็แยกเป็นซอกเล็กๆคูหาน้อยๆแม้จะขาดแสงดูทึบมืดมากแต่ก็ไม่อับชื้นอากาศโปร่งเย็นสบายมีลมพัดโกรกตลอดเวลาชวนให้นั่งสมาธิภาวนาเป็นอย่างมาก หลวงปู่ท่านว่าถ้ำนายมแห่งนี้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีมดไม่มีแมลงปรากฏให้เห็นเลยพระเณรหรือใครก็ตามที่มาทำสกปรกนั้นไม่มีเลย ถ้าขี้เกียจเห็นแก่หลับนอน ก็จะถูกปลุกถูกเตือน มีสิ่งลึกลับมาดึงขาดึงแขนไม่ให้ประมาทในการภาวนา หลวงปู่ท่านบอกว่าเมื่อท่านพิจารณาแล้ว ถ้ำแห่งนี้เคยเป็นถ้ำอยู่ใต้ทะเลมาก่อน จนเดี๋ยวนี้พื้นถ้ำก็ยังเป็นทรายทะเลอยู่ แต่ก็น่าประหลาดแม้พื้นถ้ำจะเป็นทรายแต่ก็ไม่ได้มีมดมีแมลงเล็กแมลงน้อยมาอาศัยอยู่ในพื้นทรายดังที่เคยพบเห็นในพื้นทรายแถบอื่นเลยแม้แต่ตัวเดียว ดูราวกับว่ามีผู้มาปัดกวาดทำความสะอาดให้ราบเรียบเอี่ยมสะอาดอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าบริเวณถ้ำแห่งนี้จะมีกระทะเหล็กใหญ่ๆมีหม้อมีไหจำนวนมากมาย เมื่อท่านถามชาวบ้านดูก็ไม่มีใครทราบว่าเป็นของใครชาวบ้านจะบอกท่านว่า ได้ยินแต่ปู่ย่าตายายเล่าสืบต่อกันมาว่าเคยเห็นข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้อยู่หน้าถ้ำมานมนานมากแล้ว เวลาชาวบ้านมีงานพิธีมีงานฉลองปีหนึ่งก็ได้ใช้ถ้วยชามหม้อไหกระทะเหล่านี้ครั้งหนึ่ง ใช้แล้วก็เก็บล้างนำมาคืนที่เดิม วางไว้เฉยๆไม่ต้องเก็บงำซ่อนซุกอะไร เพราะว่าไม่มีใครกล้าฉกกล้าลักยึดเอามาเป็นสมบัติส่วนตัว สำหรับตาผ้าขาวที่ไปอยู่ด้วยกันกับหลวงปู่ชอบนั้น หลวงปู่ชอบได้กล่าวชมเชยตาผ้าขาวคนนี้ว่าปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างนั่งสมาธิภาวนา หลวงปู่ชอบท่านเห็นเทวดาองค์หนึ่งเหาะลอยมา ผ่านหน้าท่านไปอย่างไม่สนใจ แล้วก็ไปกระซิบกระซาบอะไรก็ไม่ทราบใส่หูตาผ้าขาวคนนั้น พอเสร็จจากการภาวนาแล้ว ตาผ้าขาวคนนั้นก็มาถามหลวงปู่ว่า ถึงขั้นอะไรแล้ว หลวงปู่ท่านก็เลยปราบว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลย ขั้นเคลื่อนอะไรกัน เราภาวนาต่อไปเถอะ หลวงปู่ท่านบอกว่าความจริงแล้ว โยมผ้าขาวผู้นั้นได้เป็นพระอนาคามีแล้ว เมื่อหลวงปู่ท่านจะจากถ้ำนายมไป ตาผ้าขาวคนนั้นก็ยังดื่มด่ำในการภาวนามาก ไม่ยอมตามท่านไป จะขออยู่ที่ถ้ำนายมต่อไป พวกลูกหลานของตาผ้าขาวก็เป็นห่วง มาอ้อนวอนให้ไป เพราะในที่ถ้ำนั้นอดอยากมากไม่มีอาหารกิน แต่ตาผ้าขาวก็ไม่ยอมกลับบ้านกับลูก ลูกชายลูกสาวก็ออกอุบาย ชวนให้ออกจากถ้ำไปดูห้วยซึ่งอยู่ใกล้ถ้ำ แล้วก็จับตาผ้าขาวกลับบ้านไป เมื่อตาผ้าขาวกลับบ้านไปแล้วก็ไม่สนใจในการทำงานทำการอะไร ได้แต่นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมเพียงอย่างเดียว หลวงปู่ท่านเล่าว่า แกเป็นพระอนาคามีแล้ว กำหนดรู้วันตายล่วงหน้า และเมื่อวันที่แกบอกว่าจะเป็นวันตายของแกนั้น ลูกหลานก็ว่าไม่เห็นพ่อเฒ่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ก็ยังเห็นแกเดินจงกรมตามปกติ แต่ในวันนั้นเองระหว่างที่แกเดินจงกรม แกตกลงไปนอกชาน ซี่โครงไปโดนล้อเกวียนจนหัก ตายตรงตามเวลาที่บอกลูกชายบอกลูกสาวไว้พอดี หลวงปู่ชอบท่านได้บอกว่าที่ถ้ำนายมแห่งนี้มีเทพเทวดาเป็นจำนวนมาก และก็มักจะมาขออาราธนาให้ท่านแสดงธรรมโปรดพวกเขาอยู่เสมอ ชาวบ้านป่าที่อยู่ใกล้ถ้ำนายมที่สุดนั้น มีเพียง 2-3 ครอบครัวเท่านั้น มีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำ แต่พวกเขาก็พยายามถวายอาหารพระด้วยใจที่เคารพเลื่อมใส หลวงปู่ชอบท่านเห็นว่าชาวบ้านนั้นยากลำบากแทบจะไม่มีกิน ท่านจึงไม่ค่อยออกไปบิณฑบาตนัก 4 วัน 5 วันท่านจึงออกไปบิณฑบาตสักหนหนึ่ง หรือบางทีการภาวนาของท่านดื่มด่ำมาก ท่านก็เว้นการบิณฑบาตนานมากขึ้น ท่านทำสมาธิทั้งกลางวันกลางคืน เวลาเช้าเวลาสาย บ่ายเย็น มืดหรือสว่าง แทบไม่มีความหมาย จิตของท่านสว่างโพลงไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน หลวงปู่ท่านเล่าว่าจิตของท่านลงได้สนิทเต็มฐานของสมาธิ และลงได้ครั้งละหลายๆชั่วโมง กว่าจะถอนขึ้นมา เมื่อถอนขึ้นมาแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญา จนกว่าปัญญาจะฟาดฟันกิเลสให้ดับสิ้นลง เวลาเข้าสมาธิภาวนานั้น ประมาณแน่นอนเวลาไม่ได้ ถ้าเป็นเวลากลางวันซึ่งอากาศมักจะร้อนสักหน่อย ก็จะอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนอากาศเย็นโปร่งสบาย ก็นั่งสมาธิภาวนา 4-5 ชั่วโมงเป็นประจำ แต่ก็มีบ่อยครั้งที่จิตจะถอนก็ต่อเมื่อถึงเวลารุ่งเช้าสว่างแล้ว หลังจากที่หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิภาวนาแล้ว เพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถหลวงปู่ท่านก็จะเดินจงกรมต่อไป จิตของท่านดื่มด่ำในธรรมที่ผุดขึ้น ธรรมก็แนบสนิทกับจิตไม่เสื่อมคลาย หลวงปู่ชอบท่านไม่ได้สนใจกับเวลาที่ผ่านไป หรือกับอาหารที่ไม่ได้ตกถึงท้องเป็นวันๆหรือเป็นอาทิตย์ ตาผ้าขาวที่อยู่กับท่าน ก็ไม่ได้ห่วงอาลัยกับอาหารเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างทำความเพียรอย่างอุกฤษ หลวงปู่ชอบเล่าให้หลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโตซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านฟังว่า ตอนที่ท่านนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็เห็นเทวดาเหาะลอยผ่านหน้าท่านไป โดยไม่สนใจท่าน แต่ไปกระซิบใส่หูตาผ้าขาวคนนั้น ท่านรู้สึกละอายใจยังบอกไม่ถูก ท่านว่า แหม เราบวชมา10 ปีแล้วยังสู้เขาไม่ได้ ผ้าขาวผู้นั้นได้อนาคามีแล้ว สำหรับเรื่องนี้ทำให้ท่านเร่งทำความเพียรหนักขึ้น จนท่านไม่นึกถึงอาหารการฉัน เพราะใจของท่านนั้นประชิดติดกับการห้ำหั่นกิเลสอย่างไม่ลดละ ท่านไม่นึกถึงเดือนไม่นึกถึงตะวัน เพลิดเพลินด้วยการภาวนา ทั้งยืนเดินนั่งนอน จนท่านไม่ได้นึกถึงสังขารร่างกายของท่านเลย ว่าตอนนั้นท่านสู้ผอมอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้เห็นเทวดาองค์หนึ่ง เข้ามากราบคารวะขออนุญาตถวายอาหารทิพย์แด่ท่าน เทวดากราบเรียนท่านว่า พระคุณเจ้า ที่ท่านมาบำเพ็ญเพียรที่นี่ เทวดาทั้งหลายได้เป็นผู้คอยอารักขาท่านตลอดเวลา ด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างยิ่ง เหล่าเทพบริเวณนี้มีความสงบร่มเย็นโดยทั่วกัน ด้วยกระแสธรรมที่ท่านแผ่ไปให้โดยไม่มีประมาณ เทวดาทั้งหลายขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า แต่ในตอนนี้พระคุณเจ้าได้เร่งทำความเพียรอย่างอุกฤษไม่ออกบิณฑบาตไม่ฉันอาหาร ธาตุขันธ์ของท่านขาดอาหารไปหล่อเลี้ยงมาหลายเวลาแล้ว แม้ใจของพระคุณเจ้าจะผ่องใส อาถรรพ์ร่าเริงในธรรม แต่ร่างกายสังขารของท่านนั้นอ่อนเพลีย อาจเป็นอุปสรรคให้ท่านล้มเจ็บลงได้ เทวดาทั้งหลายสงสารท่าน ทนดูอยู่หลายวันแล้ว แต่ก็อดทนไม่ได้ วันนี้เทวดาทั้งหลาย ขออนุญาตถวายอาหารทิพย์แด่ท่าน หลวงปู่ท่านจึงถามว่าอาหารทิพย์เป็นอย่างไร นี่ก็ตกบ่ายแล้วฉันไม่ได้หรอกมันเป็นอาบัติ เทวดาแสดงอาหารทิพย์ในมือถวายให้ท่านดู ก็ปรากฏว่าเหมือนแท่งดินสอพองมีลักษณะเป็นใสๆ เทวดาอธิบายว่านี่ไม่ใช่อาหารธรรมดา ที่จะฉันและจะเคี้ยวจะกลืนตามปกติ แต่อาหารนี้เป็นอาหารทิพย์ เป็นเพียงโอชารสที่จะซึมซาบเข้าไปในร่างกายเท่านั้น เปรียบเสมือนเป็นยาหรือเป็นน้ำเกลือน้ำหวานที่พระอาจฉันได้เมื่อเลยเวลาเที่ยงไปแล้วเพียงใช้ถูเบาๆความเป็นทิพย์ก็จะซึมซาบไปตามร่างกายของท่าน เปรียบเสมือนการฉีดยาบำรุงนั่นเอง ในตอนแรกหลวงปู่ท่านก็คัดค้านไม่ยอมรับ ซึ่งเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือเทวดาองค์นั้นเป็นผู้หญิงท่านเกรงจะเป็นอาบัติ แม้ว่ากายทิพย์ของเทวดานั้นจะไม่เป็นที่รู้เห็นของคนทั่วไปก็ตาม แต่สำหรับหลวงปู่เองนั้นท่านหลับตาก็มองเห็นเทวดาลืมตาก็มองเห็นเทวดา แม้ในทางพระวินัยจะไม่มีความเสียหาย แต่ถ้าหากว่ามีผู้สายตาดีผ่านมาเห็นเข้าก็จะเป็นที่ครหา ว่าพระอยู่ตามลำพังกับสตรีในที่ลับหูลับตา เทวดาจึงกราบเรียนท่านว่า อาหารทิพย์ที่ท่านเห็นนั้น ท่านเห็นได้จากใจทิพย์ เทวดาเพียงนำอาหารทิพย์มาถวายทางกายทิพย์ไม่ใช่กายเนื้อ ที่ท่านบอกว่าลืมตาก็เห็น หรือตาเนื้อมองเห็นด้วยนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะญาณภายในของพระคุณเจ้าสนับสนุนให้เห็น เทวดาเป็นผู้รักและเทิดทูนท่านผู้มีศีลธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระคุณเจ้า เทวดาก็อยากได้บุญได้กุศลเช่นกันจึงขอถวายอาหารทิพย์บ้าง เทวดาได้ตัดพ้อต่อหลวงปู่ว่า พระคุณเจ้ายังออกบิณฑบาตโปรดมนุษย์ให้ได้ใส่บาตรได้บุญได้กุศล เทวดาทำไมจึงอาภัพอับวาสนาไม่มีสิทธิ์ถวายอาหารหรือยาบำรุงกำลังเพื่อส่วนบุญส่วนกุศลของตนบ้างเลย หลวงปู่เล่าว่าการคิดการพูดโต้ตอบดังกล่าวนี้เป็นไปในสมาธิโดยตลอดเวลาดังนั้นเวลาเพียงไม่กี่วินาทีถ้อยคำกระแสความคิดของมนุษย์หรือเทวดาจะปรากฏไปได้ยืดยาวมาก หลังจากที่เทวดาถวายอาหารทิพย์ถูให้ท่านทางกายแล้ว พอท่านออกจากสมาธิก็รู้สึกว่าร่างกายของท่านมีกำลังสดชื่นราวกับได้ฉันอาหารตลอดเวลาหลายๆวันที่ผ่านมา เทวดาองค์นี้ได้เล่าถวายถึงบุพเพวาสนาที่ได้เคยมีต่อหลวงปู่อย่างละเอียด แม้จะอยู่คนละภพคนละภูมิแต่ก็ปรารถนาจะขอถวายอารักขา แม้ท่านจะปฏิเสธว่าองค์ท่านมิได้ลำบากติดขัดหรือขาดแคลนสิ่งใด ความเป็นอยู่ก็พอเป็นไปได้ตามอัตภาพของพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้ฉันน้อยอยู่น้อยสันโดษใจมุ่งมั่นต่ออัตต่อธรรมเป็นส่วนใหญ่ ที่เทวดาว่าท่านจะหิวจะไม่มีกำลัง ท่านก็ไม่ได้รู้สึกเลย อย่างไรก็ตามแม้หลวงปู่จะปฏิเสธยังไง เทวดาองค์นั้นก็จะคอยดูแลอารักขาท่านอยู่เสมอ บางครั้งท่านมองไปจะเห็นเทวดานั่งเรียบร้อย อยู่บนโขดหินห่างออกไป 4-5 วา ราวกับว่าจะมาเป็นยามมาอารักขาท่านไม่ให้ต้องอนาทรร้อนใจ หลวงปู่ท่านบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเอง ระหว่างที่ท่านพักจำพรรษาที่ถ้ำนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ